สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดคลิปท่านอ้นหยิบเลขสลากครั้งแรกในชีวิต ภายหลังท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์โอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเดินทางมาประเทศไทยเป็นครั้งที่สองในรอบปี โดยท่านอ้นเดินทางมาเป็นการส่วนตัว ตั้งใจร่วมทำกิจกรรมน้อมรำลึกพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและทำกิจกรรมเนื่องในวันพ่อ ห้า ธันวาคม ต่อมาท่านอ้นโพสต์ภาพผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหลังซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสองใบความว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้โชคดีมาลุ้นด้วยกัน ทั้งนี้ในโลกออนไลน์ได้มีการเผยคลิปนาทีที่ท่านอ้นทรงหยิบลอตเตอรี่ใบดังกล่าวโดยมีประชาชนถ่ายรูปเก็บไว้ เลขหน้าสามตัวเห็นเลข แปดสี่เจ็ด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ